อ้าว นี่ครับ โอ้โห หัวเรนเจอร์ 4E ครับ 240ไหมเนี่ย ฟูโซ่สายยุ่น โอ้โห คันนี้โคตรสะอาดตาทุกคน ซูโม่ FM 227สวัสดีครับ อยู่กับช่อง SBT นะครับ โอ้โห นี่ครับ งานวัดโคกยายเกตครับผม เดี๋ยวมาถามพี่เขาดีกว่านะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับคันนี้ฮะ ว่าคันนี้อดีตก็สี่รุ่นไหล โอ้โห นี่ครับ หัวสมอครับ หัวไม่กล้าผมไม่กล้า แต่ว่า วางเครื่องใหม่ครับ กระบะนี่ FM3H ช่วงล่างนี่ของไฮเทคครับผม นี่มาถามพี่เขาดีกว่า มันแน่นมันแน่นไม่ปลดให้นะขยับ พี่คัสซีอะไรพี่เนี่ย
อะไรครับ
คัสซีอะไรพี่
ข้ามเฮดครับ
3H โอ้โห สุดยอด นี่ครับจาก195ครับ มาวาง JO8E ญี่ปุ่นครับผม เครื่อง JO8E โบไฟฟ้านะครับ วางหัวใหม่ครับ เกียร์ธรรมดา สโลกลาง นี่ ช่วงล่างด้านหลัง โอ้โห อันนี้หัวฟูโซ่ไฟเตอร์ โบ EPC ครับ อุ้ย EP 5ดิ ตอนนี้ก็เข้าสู่ EP 5โอ้คันนี้ โอ้240ไหมเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวนะ เครื่อง 6D เนี่ย เครื่องมิตซู 6D อู้แต่ว่าหม้อลม โอ้ น่าจะเป็นเฉินหลงหรือเปล่า โอ้แต่ว่าทรงข้างนอกนี่ดูคล้ายแบบ หัวปลาดุกเหมือนกันนะ อ้าวคันนี้ครับ รถของพี่ปื๊ดครับ โอ้ย ฟูโซ่สายยุ่น ปื๊ดอะไรเก่า หนุ่ยดีเซล โอ้มีหมวกแก๊ปบังแดดด้านหน้าด้วยอ่ะ กระเช้าหลังคาพร้อมครับจัดทรงยุ่นฮะ เครื่อง 6D โอ้ครอบแคป สุดยอด อันนี้ทีมงานของพี่ปื้มเหมือนกันครับ อันนี้เป็นเฉินหลง หัวเฉินหลงมาเลย โอ้โหโคตรหล่อนะ แหม เสียงเพราะจัด เอ้ยอันนี้เกียร์ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเกียร์ speed ครับ10เกียร์เฉินหลง ดูแล้ว น่าจะใช่นะ กระบะ3 มิตรครับผม ข้างหลังก็เป็น อันนี้รถห้างไทยไหมเนี่ย FN 2524 ฟูโซ่25ที่น่าจะแปลว่าพิกัดน้ำหนัก25 ตัน24ที่แปลว่า กำลังเครื่อง240แรง นี่ถังน้ำมันเลนครับโอ้โหหลังเครื่องมือญี่ปุ่นถังน้ำมันญี่ปุ่น น่าใช่ครับอันนี้ เครื่อง 6M 60 240แรง นะครับเกียร์10 speed สุดยอด ลากลูกด้วย นานๆทีครับโอ้โหคันนี้ก็สวยดีนะ สวยเลยคันนี้ โอ้โหคันนี้ ใส่ยุ่นเลย โอ้โหคันนี้โคตรสะอาดตาทุกคน สะอาดตาจัดเลยคันนี้ โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ เสียงเพราะด้วย ไปฮะออกสองฝั่ง6 ปากครับ โอ้ ฝุ่นท่วมเลยหินฝุ่น นี่ครับ กระเช้าหลังคา แก๊ปบังแดดครอบแคปชายซุ้มล้อกันชนหน้า กันชนหน้าโปรเฟียเนี่ย แล้วก็ กระจังหน้าโครเมียมครับซีหน้า สวยจัด สวยจัดเลยคันนี้ เป็นไง ล็อกกี้ครับ อุ้ย เครื่องอะไรครับเนี่ย เจตันครับ 6HK หรือว่า 6HE 6HK ปั๊มสายครับ ต่อมาก็ชุด6ล้อครับผม ยางใหญ่ยางใหญ่ โอ้เผาท้ายเส้นเริ่มเทิมเลย ยางใหญ่งี้ดีครับลุยลมนี่ดีมากเลย ทางสุพรรณทางนี้มองหน้างานเขาน่าจะโหดเหมือนกันนะเฮ้ยคันนี้เดี๋ยวนะ หัวได้ก้านะแต่ว่าคานหน้าของฟูโซ่แฮะ เพลาท้ายนี่ก็ดูแล้วคล้ายฟูโซ่เหมือนกันนะเอาจริง ช่วงล่างของฟูโซ่เนี่ย เครื่องอีซูซุ คัสซีอะไรนี้ดูแล้วเหมือนกับ CFR เลยอะ เดานะครับโอ้ดามบนดามล่างพร้อมเลยเว้ย อันนี้หัวได้ก้าเหมือนกันครับ คาน่าอีซูซุ เพลาท้ายของอะไรเนี่ย FPR 240โอ้โหนี่ครับแกงยางใหญ่ฮะ6ล้อดำยางใหญ่ ยาง 11R โอ้ยคันนี้แรงเว้ย หัวแดงจอมพลัง เครื่องเทอร์โบ ฝาดำครับน่าจะเป็น 6 HP หรือเปล่า วิกเตอร์ FG8J 240 อ้าวนี่ครับโอ้โหหัวเรนเจอร์ 4E ครับ โอ้ติดกระจังหน้าของไฮเทคหน้ายักษ์มาด้วยนะ เท่ระเบิดระเบ้อ เป็นไง เสียง เพลาท้ายของอีซูอะเนี่ย เพลาท้ายอีซู เพลาอีซูแต่ว่าตัวแท่นเพลาโบกี้นี่เป็นของฮีโน่ครับแต่ว่าตัวเพลานะเพลาจักร ใช้ของอีซู ลูกผสมครับ นี่ หัวนอก เรนเจอร์ 4E ใช่ป่ะ โหหวานเจี๊ยบ อ๋อเครื่องอีซู เครื่องอีซูครับผม เกียร์คูลเลอร์ ช่วงล่างอีซู เพลาท้ายนะแต่คันหน้าอันนี้ พี่ แท็กซี่อะไรพี่
KT ครับ
KT เครื่องอะไรครับพี่
195
แล้วก็5สุดยอด โอ้ชอบมากครับ นี่นะฮะ อะไรที่ว่าดีใส่ไปเลยนะครับ ให้แบบทำงานได้ดีที่สุดนะเครื่องนะฮะแสดงว่าเจ้าของน่าชอบอีซู ช่วงล่างก็ใช้ของอีซู แต่ว่า body เดิมของฮีโน่ครับผม KT สุดยอดครับ อันนี้โอ้โห หัวนี่ก็หัวเหมือนซูโม่เลยอะ แต่ว่า สูงโย่เลยครับคานหน้ากว้างเลยคานหน้านะ เพลาท้ายครับเพลาท้ายก็เปลี่ยนมาแล้ว ทั้งแพรเลยมะเนี่ย เพลาท้ายนี่เขาข้าวเส้นมาเริ่มเลยครับ ลากลูกสามคาน ซูโม่ FM 227หน้ากากทอง พอดีเลย เครื่องอะไรเนี่ย เฮ้ย SO นี่ว่า เกียร์ฟูลเลอร์ครับ หอนหวานเจี๊ยบ เกียร์ฟูลเลอร์เกียร์ฟูลเลอร์ โอ้โห พี่ เครื่องอะไรพี่74ไหม อ๋อ EP 100โอ้ EP 100เนี่ย อ๋อ Hino EP 100นะครับโอ้ EP 100นี่ก็จอมพลังนะจริงๆ EP 100นี่เมื่อก่อนก็ตึงได้การเหมือนกันครับ อ๋อ EP 100นะฮะ EP 100นี่ก็น่าจะเกือบ300ม้าได้ประมาณนั้นเนาะประมาณ300ม้าตีไปคร่าวๆเลย EP 100นี่ก็ถ้าเกิดว่าเทียบกับเดี๋ยวนี้นะอารมณ์เหมือน P11 ประมาณนั้นเป็นเครื่องที่แบบ ติดเข้าบ้านนะเป็นเครื่องที่แบบว่าค่อนข้างจะนิยมเลยครับ EP 100 PO9 ประมาณนั้นนะยุคก่อนนะ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง EP 100ก็จะเป็นเครื่องอยู่ในพวกโปรเฟียญี่ปุ่นนะฮะ เฉินหลงเฉินหลง FN 527S 10 speed อันนี้น่าจะเป็นเกียร์10 speed นะครับ โอ้ร้อน สุดยอด อยู่ไหนครับพี่
อยู่ตลาดเขตครับ
ตลาดเขตอ๋อตลาดเขต นี่ครับ ซับสองพี่น้อง เฉินหลงเฉินหลง โอ้โห บอกลง นี่ ทีเด็ดสุพรรณครับ พี่ก็ชื่ออะไรนะ พี่ก็ชื่อ พี่แน็กนะ นะ ผมก็ลืมชื่อจำได้แค่เฟซเดียว บ้านเขาอยู่แถวอู่ช่างปุ้ยอ่ะ มาครับมาดูฟูโซอีกคันหนึ่ง โหคันนี้ ดูกระจังหน้าครับ โอ้ยกระจังหน้าเลดลายซากุระครับ สวยคลีน บังฝุ่นแนวไทยๆ เครื่อง 6D ครับ 6D แล้วมันรู้ 6D 16มันมี 6D แล้วมั้งอ่ะผมก็ไม่ค่อยแม่น เฮ้ย กระบอกน้ำแปลกๆเว้ยเฮ้ย เอ้า ทำไมอ๋อ มันยัน กระบอกดำอู้แต่ว่ามันกระบอกใหญ่นะ เฮ้ยแปลกดีว่าอย่างงี้เว้ยไม่เคยเห็นครับ เฮ้ย แน่นๆเลยเสียง โอ้ฝาท้าย โอ้ฝาท้ายกระดูกหนาๆเลย เหล็กกองเหล็กรางหล่อมั้งนะ ซับสุริน FXZ 320โอ้โห ท่อ ไม้เบอร์เริ่ม ประมาณนี้ครับ EP 5 นะฮะ เดี๋ยวเข้าสู่ EP 6 นะครับผมประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ยาวไปเนาะ15 นาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ